พวกคุณพร้อมการประลองหรือยัง พวกคุณพร้อมสนุกกันหรือเปล่า เรามีคู่สุดท้ายพิเศษในคืนนี้ ปีศาจจอมมหึมาแซนเชสปะทะชายต้มตุ๋น ไอแพทริออต เดี๋ยวเราจะกลับมา พวกคุณพร้อมกันหรือเปล่า เริ่มประลองได้เรนดีโจ มวยปล้ำ ตอนนี้เราก็มาที่สนามมวยของแซนเชสแล้วนะครับ เหมือนไม่มีใครเห็น เหมือนมีใครเห็นเรา ไม่ได้แดกคุณหรอก ก็มายิงยาว ต่อจากไอ้ด่านที่12นั่นแหละนะฮะ เก็บถังน้ำมันด้วยแต่เดี๋ยวค่อยดีกว่า แต่ว่าเราจะมาล็อกคอกัน คุณแน่มานี่มา โอเค สนิท หลับสนิทเลยครับ ลาไปตรงนู้น เฮ้ยตรงนี้มีไอ้นี่ให้เก็บด้วยอ๋อเป็น หลักฐาน มีหลักฐานให้เก็บครับตรงนี้ แต่ว่าเดี๋ยวก่อน เป็นชุดก่อนเลย ชุดเป็นชุด เอาชุดมันมา ใส่ในกล่อง แกะเขาให้เรียบร้อยครับ ตรงนี้ก็มีชุดที่เปลี่ยนนี่นะ แต่เราไม่จำเป็นใช่ไหม แต่ว่ากล่องหนึ่ง ใส่ศพได้แค่2คน มา ลดคอหน่อยไม้ผมลดคอหน่อย มา อันนี้เลยมา เอ็กรัวเอ็กรัว ผมว่าจะไม่กระตุกเยอะแยะเลยนะ อันนี้คือว่าผมจะอัดใหม่เพราะผมเคยอัดก่อนหน้านั้นไง ผมก็เลยลบคลิป ไปนะฮะ อัดใหม่นี่แหละ เพื่อให้แบบว่า อาจจะช่วยอะไรได้ไหมนะ แล้วก็ ผมจะพูดว่าอะไรดีอ่ะ มันก็ช่วยได้ในระดับหนึ่งนี่แหละ ทำอะไรครับพี่ ตามหาไฟแช็กเลยเหรอ ที่นี่ไม่มีหรอก
มาเลยมา
ไม่มีหรอกเว้ยไฟแช็กอะมาดิ คือเราไม่อยากให้เขาตายนะ เอาแค่สลบ ก็ลากไปตรงนู้น ก็ลาก ลากศพไปตรงนู้น ลากไป ที่นี่ผมว่าน่าจะมีแค่ประมาณ 3-4 ชุดนะครับ ของด่านนี้นั่นแหละ ยัดใส่เข้าไป เก็บถังน้ำมันมา ผมว่าเอาถังน้ำมันมาดีกว่า มันง่ายกว่าไงถังน้ำมันนะ มันจะติดอะไรวะเนี่ยกูโอ้ คีย์การ์ด เก็บมาครับผม
Come on, stay with me, kill!
กดปุ่ม มาดูสิ กูอยากรู้ว่าใครเดินมาดู
What is up? Captain Badass is on his way.
ใครเดินวะ อ้าวมาเดินอ้อมมาเนี่ยโอ้ยบ้าเอ้ย ใครวะเนี่ย พี่เลี้ยงนักมวยใช่ไหม เป็นพี่เลี้ยงใช่เปล่า มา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 นี่มานี่มานี่ยำปุ่มเขาให้ เอามาเลย เรียบร้อยครับ เฮ้ยลูโม่เก็บมา ลูโม่จิ๋ว ไปเก็บไอ้นี่ก่อนดีกว่า ตุ๊กตา ของรักของห่วงมัน แล้วก็ไปดูปฏิกิริยากันเถอะ อุ้ย มีแอคนิดนึง
Don't talk,
มีซ้อมมวย
mouth shut, and focus.
ไม่ใช่มัวแต่คุย เตะเป้ากระสอบทรายเข้าไป ดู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 
Come on, everything in threes. Jab, jab, jab.
เย็บ
There you go.
เย็บเขา ให้เย็บ
Jab, jab, jab. In threes, in threes.
คุบอีก เย็บ เย็บ ปุ๊บ เตะ เตะเข่า
Come on, come on. Keep your head in the game.
ดีดี
You can't lose it.
เราจะไม่ได้มีแรงไปสู้คนอื่นเขาได้นะ เย่มีขิงว่ะ ดีใจด้วย ซ้อมเสร็จก็ดีใจ อะไรครับเนี่ย โอ้ อู้หล่าล่า
Hey, hello?
เฮ้ยฮัลโหล
Where
เฮ้ยอยู่ไหน
the fuck did my Teddy go?
เท็ดดี้อยู่ไหนวะ
Dude,
เชื่อป่ะ
where is Teddy?
รู้ไหม ว่าเท็ดดี้อยู่ไหน
Don't worry about the fucking Teddy, Mary Alice.
กูจะรู้มึงเหรอ
There's no such thing as a good luck charm.
เอง เป็นคนวาง
Just stupid people who believe in good luck charms.
บนเก้าอี้เองนะ
Whoa, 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 hey, hey.
โอ้โหเดี๋ยวนะ
Don't you go knocking Teddy, man.
แต่ตุ๊กตาเท็ดดี้มันหายไป พวก
That little stuffed little guy's brought me a lot of good luck. You know that.
Oh, come on, don't be such a prima donna.
มันก็ตาน่ารักเลย นะ
Luck ain't got nothing to do with it, you schmuck.
Hey, you know what? Fuck you. You don't care, obviously. Hey, anyone seen Teddy? Anybody?
เห็นเท็ดดี้เลย
Come on. He's gone. I need him.
และไม่หายไป
Shit, we gotta find the teddy bear.
ไม่รู้มีใคร เอาไปหรือเปล่า
Why don't you just tie the thing to his fucking ass?
แต่อาจจะเป็นมันก็ได้
The fucking Teddy again.
สงสัยแล้วครับ ก็ตามของมันหายไป ไม่เป็นไร อ่ะ กูเอานี่ไปเสิร์ฟ วิทยุไป เสิร์ฟ
That sound, Dick Eater.
ไปเดินมา ดูสิ ไปเดินมาอ๋อ นี่ไงไอ้
Come out wherever you are.
คู่แข่งของเซอร์เชฟนั่นเดินมา
I'm scared.
มาเลย ล็อกคอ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  เอาแค่สลบ ไม่ต้องถึงตาย อ่ะ เรียบร้อย ตอนที่เรียบทีนี้เราก็ไป เกมขึ้นสังเวียนกับแดชเชฟได้เลย มีไม้เบสบอลด้วยวะ ไม้เบสดีกว่า น้ำโคหยิบได้ว่ะ จริงๆเราจะไปทางนั้นก็ได้นะแต่ว่าเราไม่ เราจะไปขึ้นเวทีมวย ถ้าไม่ใช่นักมวย คือเราเข้าไปไม่ได้ ห้ามนำอาวุธติดตัว
Don't you lose them.
อย่าทำหายเด็ดขาด
Nice out.
Oh man, that guy in the tights, is that the Patriot?
โอ้เขามาโทน ขาวแดงและน้ำเงินว่ะอ๋อ
He's gonna die.
ไม่ใช่แล้วมันคนละคู่คนละประโยคกัน ไม่ต้องไปหรอก
Oh, shit, man. Sanchez gonna
Oh, look who we got coming our way.
ที่สุด
Look.
โดนต่อยแพ้ใช่ไหมเนี่ย
This ain't a goddamn...
อะไรครับเนี่ย แพ้ง่ายจังเลย มาถึงแล้ว แซนเชส ว่าไง ผมมึงไม่โคตรใหญ่เลย คือยืนขึ้นเลย ใหญ่จริงๆนะเนี่ย ยับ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  พี่มันมาเข้าไป เตะใครมาเลยไอ้เม็กซิกันนั่นแหละเตะใครมาซะ ต่อยใคร ต่อยกว่าจะบอกกู อีกที หักเขา ยอมแล้วล่ะกูว่ายอมแล้วแต่กูได้ไหม มึงเหรอ เป็นไปได้ยังไงวะ
Victoria,
วิกตอเรีย
where is she?
เธออยู่ไหน กูไม่บอกอะไรมึงหรอกเว้ย แกเป็นจ้า
I can make it hurt.
กูทำมึงเจ็บกว่านี้ได้นะ ก็ได้ นายอำเภอจับเธอไว้ที่ศาลแต่แกไม่อยากมีเรื่องกับมันหรอกนะ มันไม่สู้สายสะอาดอย่างเหมือนฉันหรอก
I choose my own trouble.
กูเลือกทางของกูได้
You know I can't let you live.
มึงรู้ใช่ไหมว่ากูปล่อยมึงไม่ได้ <laughs> มา ไม่ปล่อยครับก็อย่างมึงอ่ะ เอาปล่อยไว้แบบนี้ เอ้ย เอ็กมา ขึ้นไปขึ้นตัวมัน ต่อยหน้าต่อยหน้า เอามาหักคอนักมวย ดิลิกอย่างมึง ตายครับแซนเชสเราเรียบร้อย ไปคาวิธีมวยเลย ปกติครับผมรออะไรล่ะ รอให้พ่อตัดริบบิ้นเหรอ ในที่สุดเราก็ สู้แบบตัวกับตัวได้เต็มที่แล้วล่ะ นี่ก็มีคีย์การ์ดนะ ที่จริงเราไป ดูอะไรข้างบนได้นะ แต่ไม่เอา ว่ากลับดีกว่า กลับเถอะไม่มีอะไรแล้ว หลักฐานก็เหมือนไม่มีอะไรให้เก็บแล้วใช่ไหม ธรรมดาแม่งถอยเลยล่ะ ไม่ของว่าเป็นฆาตกร หยิบปืนมาด้วยอย่าลืม ไวเบลเลอร์ เก็บ ออกมานี่โคตรหล่อเลย จบแล้วนะครับปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้ละกัน ถ้าชอบฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจเล็กน้อยๆให้ผม ติดตามรับชม Hitman Absolution ด่านต่อไปครับสวัสดีครับ